สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะเออครั้งที่แล้วเราเรียนจากการบวกเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า อ่าจากการบวกครั้งที่แล้วเนี่ย ก็คือไม่ว่า อ่ามันจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังทุกครั้งหนูเอาไปทำอะไรหมดเลยคะ เห็นไหมเราเอาไปลบหมดเลยใช่ป่ะอ้ายทำไงเนี่ยถึงจะกลับได้ โอเค อ่ะก็คือหนู เนี่ยแหละค่ะก็คือให้เราเอาตัวที่มีอยู่สองตัวนั้นมาลบกันเลยเราก็จะได้ค่าในสี่เหลี่ยมนั้นเลยใช่ไหมคะการบวกก็คือเอาค่าที่มีอยู่ทั้งสองตัวนั้นไปลบกันเลย นะคะไปลบกันเลยเราก็จะได้ค่าตัวในสี่เหลี่ยมมาเลยทันทีนะคะแต่ทีนี้การลบจะแตกต่างกันนะคะการลบจะแตกต่างกันแตกต่างกันยังไงนะคะลักษณะของการลบเนี่ยมันจะมีตัวตั้งตัวลบ มีผลลัพธ์การบวกก็เหมือนกันการบวกก็จะมีตัวตั้งมีตัวบวกแล้วก็มีผลลัพธ์ใช่ไหมคะทีนี้ หนูมาดูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนให้ก็คือ หนูลองดูตัวนี้ สมมุติเป็นการบวกเนาะการบวกเนี่ยสองบวกสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับหกใช่ไหมแสดงว่าตัวที่มากที่สุดจะต้องเป็นเราเรียกตัวนี้ว่า ผลลัพธ์ใช่ไหมคะอ่าเราเรียกตัวนี้ว่าตัว ตั้ง เราเรียกตัวนี้ว่าตัว บวก ใช่ไหมคะสองคือตัวตั้งสี่คือตัวบวกหกคือผลลัพธ์ กฎของการบวกกฎเหล็กสำคัญของมันคือ ผลลัพธ์จะต้องมีค่ามากที่สุดเสมอ การบวกนะคะผลลัพธ์จะต้องมีค่ามากที่สุดเสมอ ไม่จำตัวตั้งและตัวบวกไม่จำเป็นว่าตัวตั้งหรือตัวบวกจะมีค่ามาก สุดนะตัวที่มีค่ามากสำหรับการบวกตัวที่มีค่ามากที่สุดคือผลลัพธ์เสมอนะคะ ทีนี้การลบคืออะไรการลบก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมหกลบสองถึงจะเท่ากับ สี่ใช่ไหมคะการลบกฎเหล็กคือตัวที่มีค่ามากที่สุดในประโยคสัญลักษณ์ของการลบคือ หกถูกไหมในตัวนี้คือหกซึ่งหกตัวนี้อยู่ตำแหน่งของอะไร ตัว ตั้ง ใช่ไหมคะอันนี้เราเรียกว่าตัว ลบนะคะตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับที่อยู่ตัวเดียวเราเรียกว่าผลลัพธ์นะคะถ้าเป็นการบวกหนูจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะการบวกผลลัพธ์ จะมากที่สุดแต่พอเกตเป็นการลบตัวตั้งกลายเป็นตัวที่มากที่สุด เข้าใจไหมคะ ถ้าเป็นการหาตัวไม่ทราบค่านะถ้าเป็นการหาตัวไม่ทราบค่าให้เรียนจำไว้เลยบวกกับลบ มันก็จะใช้แค่บวกกับลบ มันจะไม่ไปข้ามไปคูณกับหารแน่นอนก็คือไม่บวกก็ลบนะถ้าหนูเจอการหาตัวไม่ทราบค่าบวกกับลบนะก็คือให้เลือกไว้แค่สองอย่างเลือกแค่สองช้อยไม่บวกก็ลบเราจะไม่ข้ามไปคูณกับหารแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มีแค่สองช้อยไม่บวกก็ลบ แต่เมื่อกี้นี้ อ่ะครั้งที่แล้วที่เราเรียนไป ครั้งที่แล้วที่เราเรียนไป อ่าการหาตัวไม่ทราบค่าการบวกใช่ไหมครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปอะค่ะ หนูเจอไหมว่าเอาตัวที่มีอยู่ไปบวกกันมีไหมคะครั้งที่แล้วมีไหม ไม่มีเลยใช่ไหมคะครั้งที่แล้วหมายความว่าถ้าเป็นการหาตัวไม่ทราบค่าการบวกไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นยกเว้นตัวที่อยู่ผลลัพธ์นะคะให้เอาไปบวกแต่ถ้าเป็นตัวที่อยู่ในโจทย์นะคะก็คือเป็นตัวตั้งหรือตัวบวกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตามถ้าเป็นการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกหนูจะต้องเอาตัวเลขไปลบเสมอ ใช่ไหมเมื่อครั้งที่แล้วเราลบอย่างเดียวเลยไม่มีการบวกเลยใช่ไหมคะเออแต่ทีนี้การลบเราก็มาดูว่าการลบมันก็มันจะมีลบบ้างบวกบ้างมันจะไม่ใช่บวกนะไม่ใช่สลับกันนะคะ เออนักเรียนอย่าจำสับสนนะเพราะว่าตั้งแต่สอนมาคือสับสนทุกรุ่นเลยนะและนักเรียนตั้งใจฟังนะคะอย่าสับสน ดูดีๆว่าแบบไหนบวกแบบไหนลบนะคะเอออ่ะเรามาดูเขาบอกว่าตัวนี้ ครูเมื่อกี้เนี้ยครูบอกว่าการการลบเนี่ยผลลัพธ์จะต้องมากที่สุดถูกไหมคะแสดงว่าตัวเนี้ย เขาให้หาอ่าขอโทษการลบเนี่ยคือตัวตั้งจะต้องมากที่สุดใช่ไหมแสดงว่าในข้อนี้เขาให้เราหาตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวตั้งใช่ป่ะ ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยหนูรู้แล้วว่าตัวตั้งมันจะต้องมากที่สุดใช่ไหมคะถ้าหนูเอาสองตัวนี้ไปลบกันตัวตั้งมันจะมากที่สุดได้ไหม อ่ะครูถามหน่อยถ้าหนูเอาสองตัวนี้ไปลบกันตัวตั้งมันจะมากที่สุดได้ไหม ไม่ได้ใช่ป่ะเราก็จะต้องเอามันไป บวกกันนั่นเองดังนั้นอ่ะหนูก็จะได้อะไร เอาห้าเจ็ด หก เก้าห้าหกเจ็ดใช่ไหมคะบวกกับหนึ่งหกสี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนูจะได้ค่าของสี่เหลี่ยมนี้มา โอเคไหมคะ ตั้งสติดีๆนะเอาใหม่นะ ถ้าเป็นการบวก ถ้าตรงนี้เป็นบวกครั้งที่แล้วตรงนี้เป็นบวกใช่ป่ะหนูเอาเลขที่มีอยู่ไปลบกันเสมอเลยไม่ต้องดูตัวไหนตัวตั้งตัวไหนตัวบวกใช่ป่ะหนูเอาไปลบเสมอเลยแต่ครั้งนี้ถ้าเป็นการลบหนูต้องดูดีๆว่าเขาถามตัวตั้งหรือถามตัวลบถ้าเขาถามตัวตั้งกฎของการลบตัวตั้งต้องมากที่สุดเสมอดังนั้นถ้าเขาถามตัวตั้งหรือถามตัวสี่เหลี่ยมมันไปอยู่ข้างหน้าหนูจะต้องเอาตัวที่มีอยู่ไปบวกกัน โอเคไหมคะอ่ะ เราก็จะได้กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะนักเรียนใช้เครื่องคิดเลขตรวจคำตอบได้เลยเห็นไหม เห็นสัญลักษณ์นี้ไหมคะ เห็นสัญลักษณ์นี้ไหมลูกอ่าที่เราดูกันไปเมื่อสองครั้งที่แล้วใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเราเจอสัญลักษณ์นี้ให้นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจคำตอบได้โอเคป่ะงั้นเราใช้เครื่องคิดเลขคิดได้เลยนะคะ ห้า เจ็ด หก เก้า ห้า หก เจ็ดนะคะบวก หนึ่ง หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เท่ากับ เจ็ด หนึ่ง อ่ะขอโทษเจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เจ็ดนะคะเจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เจ็ดนะคะนี่คือคำตอบของสี่เหลี่ยมนะคะดังนั้นสี่เหลี่ยมก็แทนเลข เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ตอบตอบจะกระดกลิ้นทำไมตอบ ก็ลอกมาเลขเดิมใช่ไหมเจ็ด สี่อ่ะตอบเราจะต้องใช้เลขไทยใช่ไหมคะ จริงๆนักเรียนเขียนแค่บรรทัดเดียวสองบรรทัดก็คือจบแล้ว เขียนสองบรรทัดก็คือจบแล้วนะเพราะว่า ครูต้องการแค่หลักการคิดและคำตอบเท่านั้นนะคะไม่ต้องพิธีรีตองอะไรเยอะแยะเนาะ ตรวจสอบตรวจสอบก็คืออะไรตรวจสอบเวลาเราตรวจสอบเราก็ต้องตรวจสอบว่า สี่เหลี่ยมเอาไปแทนที่ใช่ไหมเจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ลบกับหนึ่ง หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์มันเป็นไงเท่ากับไหมเราก็ลองไปกดเครื่องคิดเลขดูนะคะว่ามันเท่ากับตัวนี้ไหมนะอ่ะกดเครื่องคิดเลขเช็คดูตรวจคำตอบ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ลบหนึ่ง หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เท่ากับห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ด หก เก้า ห้า หก เจ็ดตรงไหมคะ เออตรงใช่ไหมตรงกันก็แสดงว่าคำตอบที่เราคิดตรงนี้ ถูกต้องนะคะอ่ะมาดูต่อไป อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ ดูนะคะ กฎเหล็กเหมือนเดิมครูบอกว่าตรงนี้เป็นลบใช่ไหมแสดงว่าตัวตั้งต้องมากที่สุด ในการหาตัวไม่ทราบคือ ตัวไม่ทราบคือตัวไม่ทราบค่าหนูจะต้องเอาตัวที่มีอยู่เนี่ยไม่เอาไปบวกกันก็ต้องเอาไปลบกันใช่ไหมแต่ทีนี้ตัวตั้งเนี่ยมันต้องมากที่สุดถ้าหนูเอาหนึ่งแสนไปบวกอีกสองแสน มันจะกลายเป็นว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมากกว่าใช่ไหมคะมันก็จะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นบวกไม่ได้เราก็ต้องเอาไปทำอะไรคะ ลบแทนดังนั้นหนูก็จะได้แปดสองห้า สามหกสี่ลบ สองศูนย์สาม สองสี่หนึ่งเท่ากับสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมคะดังนั้นสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กดเครื่องคิดเลข แปดสองห้าสามหกสี่ ลบสองศูนย์สาม สองสี่หนึ่งเท่ากับ หกสองสอง หนึ่งสองสามนี่คือคำตอบแค่นั้นจบทำแค่สองบรรทัดเนาะดังนั้นสามเหลี่ยมอ่าถ้าตรงตอบเราต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะอ่ะหก สอง สองหนึ่งสอง สามนะคะแค่นี้เลยแค่สองบรรทัด อ่ะทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองถามตัวตั้งกฎเหล็กของการลบตัวตั้งต้อง มากที่สุดตัวตั้งต้องมากที่สุดแสดงว่าเราต้องเอาสองตัวนี้ไปทำอะไร บวกกันนะคะอ่ะหนูก็เขียนดังนั้นวิธีทำก็เอาหนึ่งสองห้าศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์นะคะ บวกกับหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยมดังนั้นหนูจะได้ว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขหนึ่งสองห้าศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดเท่ากับ สองสามเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด นะคะโอเคนะดังนั้นสี่เหลี่ยมก็จะแทนลอกไป สองสามเก้าเจ็ด เก้า เจ็ดเอ้ยเก้าเก้า เจ็ด โอเคแค่นี้เสร็จ อ่ะมาดูข้อนี้ สี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าถามตัว ตั้งตัวตั้งต้องมากที่สุดตัวตั้งต้องมากที่สุดแสดงว่าต้องเอาสองอันนี้ไป บวกนะคะหนูจำแบบนี้นะครูจะบอกทริคให้วิธีการจำนะถ้าหนูเจอตัวไม่ทราบค่าการบวกนะ ลบเสมอ นะคะแต่ถ้าหนูเจอตัวไม่ทราบค่าการลบนะมันจะมีถามสี่เหลี่ยมที่ตัวตั้งลบตัวตั้งนะกับ ลบ ตัวลบใช่ไหม ถ้าตัวตั้งเนี่ยหนูต้องเอาไปบวกแต่ถ้าลบตัวลบเนี่ยหนูต้องเอาไปลบ ถ้าเป็นบวกไม่ต้องสนใจเลยว่าเป็น ตัวตั้งหรือตัวบวกเอาไปลบอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นการบวกต้องดูว่าสี่เหลี่ยมมันอยู่ข้างหน้าหรือมันอยู่ข้างหลังมันเป็นตัวตั้งหรือมันเป็นตัวลบถ้ามันเป็นตัวตั้งให้หนูเอาเลขที่เขาที่มีอยู่สองตัวนั้นไปบวกกันแต่ถ้ามันเป็นตัวลบให้หนูเอาเลขที่เขาให้มาเลขที่มีอยู่สองตัวนั้นไปลบกันแค่นี้ค่ะ จำแค่นี้จบเลยเนาะเนี่ยอย่างข้อสามถามตัวตั้งใช่ไหมดังนั้นหนูก็ต้องเอาไปบวกข้อสี่เขาถามตัวอะไร ตัวลบใช่ไหมถามข้างหลังหนูก็ต้องเอาไปทำอะไร ไปลบ แค่นี้เอง แล้ววิธีการก็คือง่ายมากค่ะนักเรียนหนูก็แค่ทำไมคะ กดเครื่องคิดเลขเองใช่ไหมเออแค่กดเครื่องคิดเลขเองอันนี้เอาไปบวกใช่ไหมคะหนูก็บวก ห้าแปดสามหกสี่ห้าเท่ากับ นะคะกดเครื่องคิดเลขหกสามสอง หกเก้าสี่บวกห้าแปดสาม หกสี่ห้าเท่ากับ สี่เหลี่ยมนี้ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่งสองหนึ่งหก สามสามเก้านะคะก็ลอกคำตอบไป ส่วนอันนี้ลบใช่ไหมหนูก็ทำไม เอาไปทำอะไรถามตัวลบเอาไปลบใช่ไหมคะหนูก็จะได้สามเก้าสองสี่ศูนย์สองหนึ่งลบหนึ่งห้าสี่สามเจ็ดสองสี่เท่ากับ สี่เหลี่ยมใช่ไหมดังนั้นสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเราก็กดเครื่องคิดเลข สามเก้าสองสี่สองอ่า สามเก้าสามเก้าสองสี่ศูนย์สองหนึ่ง ลบหนึ่งห้าสี่สาม เจ็ดสองสี่เท่ากับนะคะสองสามแปดศูนย์สองเก้าเจ็ดนะ โอเคแค่นี้ อันนี้เป็นการบ้านนะคะ เป็นการบ้านนะ การบ้านครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ เออครูลืมไปแล้วเนี่ยครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยหก ห้า หก ห้าแล้วก็ หกเจ็ดแปดเนาะอันนี้เป็นการบ้านครั้งที่แปดนะคะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวครูอยากจะ ให้นักเรียนดูอะไรนิดหนึ่ง นะเพื่อทดสอบความเข้าใจนิดนึงอ่ะไหนเราลองมาดู อันนี้สิ ว่านักเรียนจะรู้ไหมอันไหนบวกอันไหนลบ เออนะดูสิ สมมุติสองสามสี่ห้าหก บวกกับอะไรไม่รู้เท่ากับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามอ่ะ กับ นะคะ เอาเลขแบบว่าเลขคิดน้อยมาก อ่ะ มันจะมีอยู่แค่สี่กรณีแค่นี้ค่ะนักเรียนหนูต้องรู้ว่าให้เอาเลขที่มีอยู่ถ้าหนูเจอบวกเห็นไหมเจอบวกไม่ต้องคิดมากเอาสองเลขที่เขาให้มาไปทำอะไรกันทันทีลบทันทีเห็นไหมเจอบวกเอาสองเลขที่เขาให้มาไปลบทันทีโดยเอาตัวมากเป็นตัวตั้งใช่ไหมตัวนี้จะเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเจอลบหนูดูเจอลบอยู่ข้างหลังให้เอาสองตัวเลข อันนี้ไปลบกัน แต่ถ้าอยู่ข้างหน้าให้เอาไปเจอลบอยู่ข้างหน้าเอาไปบวกนะคะ เอาไปบวกมีอยู่กรณีเดียวเอาง่ายๆนะ ถ้าเป็นการหาตัวไม่ทราบค่า การหาตัวไม่ทราบค่ามีอยู่ด้วยกันสี่กรณีมีอยู่ด้วยกันสี่กรณีหนูจำแค่กรณีเดียว กรณีเดียวที่แตกต่างจากเพื่อนคือกรณีนี้นะคะกรณีนี้คือแตกต่างจากเพื่อนเลยคือกรณีที่เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ประโยคสัญลักษณ์การลบสี่เหลี่ยมอยู่หน้าสุด นะ ประโยคสัญลักษณ์การลบสี่เหลี่ยมอยู่หน้าสุดให้เอาตัวเลขที่เขาให้มาสองตัวให้เอาจำนวนสองจำนวนนั้นไปบวกกัน และแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ทุกกรณีที่เหลือเอาไปลบหมดเลยเห็นป่ะ บวกแบบนี้บวกแบบนี้ก็เอาไปลบ ลบแบบสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังก็เอาไปลบเข้าใจไหมคะมีแค่กรณีเดียวที่เอาไปบวกคือเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ แต่ว่าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าเราถึงเอาไปลบแต่ถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังเราต้องอ๋อขอโทษถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าเราต้องเอาไปบวกแต่ถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังเราเราก็เอาไปลบ นะคะ ไหนลองมาตอบคำถามดูสิครูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นักเรียนชอบลืมอ่ะ ไหนลองตอบคำถามสิคะ ไม่ต้องตอบเลขนะคะบอกว่าเอาไปบวกหรือเอาไปลบบอกคุณครูแค่นี้ อ้าวอะไรของครูเนี่ย อ่ะเอาเลขง่ายๆก่อนหนูจำแพทเทิร์นให้ได้นะคะ ดูอันดับแรกบวกใช่ไหมอ้าวเอาเจอบวกเอาสองเลขนี้ไปลบทันที ใช่ไหมคะเจอลบสี่เหลี่ยมอยู่หน้าหรือสี่เหลี่ยมอยู่หลังถ้าสี่เหลี่ยมอยู่หลังเอาสองสองเลขนี้ไปลบกัน เอากูเขียนในสี่เหลี่ยม สองเลขนี้ไปลบกันเจอบวกเอาสองเลขนี้ไปลบกัน เห็นไหมเจอลบอยู่ข้างหลัง เอาสองเลขนี้ไปลบกัน เจอลบอยู่ข้างหน้าเอาสองเลขนี้ไปบวกกัน เจอบวกเอาสองเลขนี้ไปลบกันทันที อ่ะเจอบวกเอาสองเลขนี้ไปลบกันทันที เจอลบอยู่ข้างหน้าเอาสองเลขนี้ไปบวกกัน เจอลบอยู่ข้างหลังเอาสองเลขนี้ไปลบกันมีแค่นี้เองค่ะ เราลองมาดูว่าที่เราคิดกันถูกไหมอ่ะลองมาเช็คดูซิ ห้า เราบอกว่าเอาไปลบกันใช่ไหมคะอันนี้เราเอาไปลบกันใช่ไหมอ่ะแล้วก็ลองลบสี่เก้าลบสี่เก้าลบห้าเหลือสี่แล้วห้าบวกสี่เท่ากับเก้าจริงไหมจริง เมื่อกี้เราบอกเอาไปลบแสดงว่าเราเอาห้าไปลบสองเหลือสามแล้วห้าลบสามเท่ากับสองจริงไหมจริง อ่ะ เราบอกว่าเอาไปลบใช่ไหมข้อนี้เอาไปลบแสดงว่าเอาเก้าไปลบหนึ่งเหลือแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าจริงไหมจริง เออเห็นไหมเห็นไหมเทคนิคง่ายๆนะ หนูบอกเอาไปลบกันเอาไปลบกันอ่ะเอาเจ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่สามแล้วเจ็ดลบสามเท่ากับสี่จริงไหมจริง เออ อันนี้หนูบอกว่าเอาไปบวกอ้าวห้าบวกหนึ่งเป็นหกแล้วหกลบห้าเท่ากับหนึ่งจริงไหมจริง เออ ต่อไปหก หนูบอกเอาไปลบลบกับเก้าใช่ไหมเอาเก้าลบหกเหลือ สามแล้วหกบวกสามได้เก้าจริงไหม จริง เออแบบนี้นะแต่ว่าเวลาเราเจอเลขในโจทย์มันไม่ได้เป็นเลข น้อยๆใช่ไหมคะมันเลขเยอะดังนั้นหนูแค่จำ pattern pattern ไปว่ามันเอาไปบวกหรือมันเอาไปลบแล้วหนูก็กดเครื่องคิดเลขได้เลยเนาะอันนี้ครูยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อที่ให้นักเรียนเข้าใจว่าเออเฮ้ยที่ครูบอกไปมันมันจริงนะคะอันนี้เอาไปลบใช่ไหมพอเอาไปลบ อ้าวสิบลบ สี่เหลือ หกแล้วหกบวกสี่เป็นสิบจริงไหมจริงเออ ต่อไปหนูบอกว่าเอาไปบวกอ่ะเอาสิบห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบแล้วยี่สิบลบห้าเป็นสิบห้าจริงไหม จริงอ่า หนูบอกเอาไปลบสิบสองลบเก้าเหลือเท่าไหร่ สิบสองลบเก้าเหลือ สามแล้วสิบสองลบสามเหลือเก้าจริงไหมจริงโอเคนะ อีกหนึ่งรอบครูกลัวนักเรียนไม่ได้มากเลยมีสี่เหลี่ยมข้างหน้าบวก กับ อ่าถ้าเจอเป็นบวกทำอะไรทันที เอาสองเลขนี้ลบกันทันทีนะคะไม่ต้องคิดแต่ถ้าเจอลบ ถ้าเจอลบอยู่ข้างหน้าให้เอาไปบวกแต่ ถ้าเจอลบอยู่ข้างหลัง ให้เอาไปลบนะ จำไว้นะครูห่วงมากเลยเพราะนักเรียนชอบสับสนนะคะห้ามสับสนนะคำตอบนักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะอย่าลืมนะการบ้านของเราหน้านี้นะหน้าที่ เจ็ดสิบ สามนะคะการบ้านหน้าที่เจ็ดสิบสามโดยใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้พอเท่านี้นะครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะเพราะครูเน้นย้ำมากเลยวันนี้นะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ